สวัสดีครับไทยอีสานมาเด้อครับกินข้าวมื้อนี้
ลาบไก่ครับลาบไก่
มีเมนูอย่างเฮาครับมื้อนี้
ลาบไก่ครับ
ลาบไก่ครับ
ไก่สั่งตรงจากร้อยเอ็ดครับ
ทีมงานเลี้ยงอีหลานครับ
มาวันนี้ข้างในยังเป็นบางส่วน
เครื่องในอันยาเพิ่นเอาไปให้
มื้อนี้พ่อครัววันครับ
ลาบไก่ครับลาบไก่
พ่อสิง ลาบไก่ร้อย
ลาบไก่เหล่าขาว
ลาบไก่เอ็มร้อยครับเอ้ยอะไรวะเนี่ยเบ้ย
ได้แล้วอ่ะได้บ้าง
วิธีการ
ผมเป็นพอไทยอยู่ เองพอไทย
อันนี้วิธีการ การผสมเหล้า โมโมเมนต์หน่อยทิ้งนะครับ
ทิ้ง
เอ็มร้อยเลยเหรอรุ่น
เอาน้ำนี่ดิอาด
พี่ไพครับ ไพพงษ์ธร สวัสดีกันนะ
สวัสดีครับผมไมค์พงศธร
คนจอยครับ เอาดังไฟไว้ยัง
เนี่ยกล้องเออ
ยังเนื้อยังเนื้อ
ไว้ยังเนี่ยครับ
มีเนื้อว่ะ
เนี่ยว่า
ไหนไม่รู้ไหนไม่รู้
อันนี้ลูกครับมือ
ยับ
ย่างเนื้อพร้อม
บอกไก่เนื้อนะ
เนี่ย
ไม่เหนียว
เนื้อเสียตัง
อันนี้เขาที่ย่างตีนพร้อมมันบ่
เนื้อหมู
กัดครับเบิ้งตั้มพวกขั้ววา
อันนี้มาเพิ่มเติมอย่าง
คือว่าเพิ่มเติม
เพิ่มเติมเส้น
มีผู้ใดหนึ่งเขา
ลาบไก่ครับ
เงินหิวเขาหรอบ่
ต้องขามันครับนี่ครัวมันแล้วครับจากร้อยเอ็ดครับตั้งตรงจากร้อยเอ็ด
ครับ
เขียงไหม หม่องใดมันขึ้นนี่
ช่วงมันคือคือปลาดาว
ช่วง ช่วงใดมันนี่
ก็ออกเลยเลย
ช่วงหักขึ้นมาสิขึ้นนี่เนาะ
แมน
ห้าสี่หนึ่ง
แล้วมื้อนี้พ่อครัววันเป็นเชฟครับ
จัดเต็มครับจัดเต็มที่หอมันสา
อืม
ก้อนเขาพรรษาเพิ่นว่าเราขาวเนี่ย <laughs> อื้ออันอื่นก็บ่ได้เนาะ เอาน้ำ น้ำเปล่านี่ กิน โอ้ยเอาเอาเอานี่ไปย่างด้วยเนี่ย เร็วเร็วเร็วนี่ไปย่างมาซอยก่อนนี่
จะมีพวกไข่
ฮะ
ไก่เถอะ
บ่เอาไตมันนี่แม่ไปย่างไหม
โอ้ยเนี่ย
มันไปใส่ละ
มันคุยโทรศัพท์
มันท่านไหนนี่เนาะ เอา เอามาลิ้นแม่แก้วหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันต้องให้คนเมื่อฉีเขาออก
เอาให้พ่อค่อยกินก่อน
บอกเขามันข่อยออก
ออกไม่ได้จี
บ่แล้ว
เพื่อนเขาเรียกออกกัน
เออมันมีวิธีของตัว หมอไปออกเฮียบ่ได้เนาะ
นี่ปรับรถ เอาควันเลยครับพ่อครัว
กินเบียร์กันเนี่ย
เฮ้ย
ขอเวลาทำใจกัน
กินยากบ่เป็นไง
คักคัก
กินเอ็มร้อยครับเอ็มร้อย เอา
โอ้ยกินหอมดีกว่า แน่นอนแน่นอน
สาข้ามครับสาข้าม
เอาไปโอ้ กินแม่ ยกครับยกหน้าไก่ใส่ไก่มันจิ้มจุกกันนะ
โอ้ย
ขาโหดว่าเราเว้ย
หันมาทางนี้ดูสลากมันน่ะ เอ็มร้อยพร้อมสวัสดีเอ็มร้อยเพิ่นนะครับเพิ่นเอามากินฟรีเอ้ยนี่แหละครับ นะครับเด้อลาบไก่เฮาบัดนะ
บ่ได้ฮู้ว่ามื้อใดบ่ได้กินจักมันว่าเป็นหยังหาวจนปากสิซีกเพิ่นว่า
การครับ
กลับมามาส่วนทั้งหมดเลย
ไปไสล่ะเล่า
เราบอลมาเราไปครับก็มาอยู่
บ่
ไปเอที
โอ้
เกี่ยวหน่อย ธรรมดาได้เกี่ยวยกท้อหน่อย เฮ้ยกินได้วะโว้ย โอ้ย น้ำลายแตกข้างเลย ใส่บักน้ำมาครับ อามไปเสเมื่อกี้เนาะ
มันโทรศัพท์คุยกับแม่หมดแล้ว
มาเลยครับเด้อมื้อนี้ลาบไก่เหมือนกันแซ่บอยู่แล้วครับฝีมือพ่อกอวันเฮา
พอไม่ได้ขึ้นมา
ของแท้ครับของแท้
ของแท้ แต่แต่
ผงชูรสพ่อบ่ผงชูรสมีบ่บัดนี้
ผงชูรส
ผมจะรถบ่พอ
ผมว่าที่ว่าขาดผงชูรสผู้ใดกับผู้ใดละเว้ย
แม่เอาขิงซื้อมาไปบ่
แต่ขาดผงชูรสผู้ใดกับผู้ใดละครับ
เดี๋ยวมึงจังไปหา
โอ้ยอย่าลิ้นไม่กันเถอะว้ายคือลิ้นมากสินี่ ยินได้บ่ล่ะเหรอ
ไปเก็บผัก
เราก็สิเฮ็ดได้บ่ที่เนี่ย
มาเกี่ยวมัน ในมึงพักเกี่ยวไม่กี่หมื่น
ได้
ฮะ
ก่อน
เดี๋ยวเธอ
มึงพักจริงเนี้ยพักเนี้ย
เราจะเคยมาบ่
บ่บ่
เห็นบ่หู
พักอีหยังวะ
เห็นเห็นเต็มโบก อัก
เฮา เฮาเฮาลาบไก่ต้มตีนเนาะ
งาน
แม่นบ่
อืมเกาโค้งพวกนี้ใส่น้ำ
เออ
โอ้ย
ต้มเปื่อยๆ
อ่า สุดยอดครับ
พี่ยังแม่เพิ่นต้มพี่ยังแม่เพิ่นต้มมันนั่น
สี่ทุ่มจังกินน่ะ
เฮ
เนาะ
อืม้สี่ทุ่มจังกินน่ะ
ย ปวดหัวเลยบวกเดียวไหม
โอ้ยกูว่าสิไปทำบุญแต่เช้าบ่แม่นแล้วบ่ไหว
ซอยก่อนครับช่วงนี้เขาสิเอาวิธีการไหนนี่ซอยเหรอ
ซอยแล้วก็ล้วนครับ
ล้วนล้วนมันบ่ขัวใส่
ล้วนล้วน แม่น
กระทะมันสุกน้ำมันหมูจังหน่อย
ใส่กระทะ ครับผม
ให้น้ำนิดนึง แล้วเขาก็มาปรุงเลย
แม่น
นี่ครับวิธีการเมื่อนี้เอาง่ายๆครับ
เอาง่ายๆ
อ่า
สิบ่ดึงบ่รั้งเจ้าไว้
ครับ แต่ต้มเขาก็ที่เอาพวกกระดูกมันเนาะต้มเนาะครับกระดูก
กระดูกผสมกับซุปเปอร์เนี่ยจักหน่อย
อายเข้าใจ
ผสมกับซุปเปอร์อันนี้ไก่บักซุปเปอร์ไก่บักถาวร โอ้โมแมน ไก่เป็นยังก็ หัว
ไก่ ไก่บักเหี้ยงวะ บักกัน อยู่ในนั้นแหม
นี่เอาเครื่องในมาเพิ่มครับ
ว่าไทบ้านโอ้
แม่นบ่
อันนี้มูนบ่นี่
หมูครับ
นี่ซอยจุอ่ะ เอ้ยมาเลยครับเด้อ อ๋อนั่นเดี๋ยวมันจี้เอาตีนมันมาตีนมันมาอ่านมันละ ขามันเมีย อามอามเนี่ยทานออกดีๆเราจี้ตีนนี่
ครับนี่
อะไรนะพี่
เราย่างตีนกับหัวครับ
อ่ะไป
เคลียร์ทานไหนมันอันนี้ออกดีๆเคลียร์ไว้ออกเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์มันเป็นภาคไฟหัวใจว่าเออนั่นละเฮ็ดดีๆ เรียกย่างมาป่ะเนี่ย
แล้วมาดิ้นแม่
ที่การครับเดี๋ยวจี้หัวครับมันนะ หือ ออกห้อนท้องวาบๆแล้วครับ เอ๊ะอย่าลิ้นดูหลายลิ้นไปท้องอื่นเด้อ อืม นี่ยัง
ผงชูรสครับ
นี่ยังกัน
เพิ่มความนัว
เอาใส่เกลือใส่เกลือที่ปิ้งที่ย่างเนี่ย เอาเกลือคือเป็นแมงสั้น
อันนี้ผงชูรสครับ
เอาเกลืออยู่ไหน
นี่ครับเกลือ
อ้าวกูนึกว่าใส่เกลือ ที่ย่างมันครับมันนะ อันนี้ เดี๋ยวเขาสังเกตตีนไก่ครับตีนไก่อันนี้ไก่บ้านนะครับมาจากบ้านร้อยเอ็ดอันนี้ตีนไก่ เลี้ยงไก่พันธุ์เขาเลี้ยงขายครับ มีตับพร้อมมีดากมันพร้อมกระนนกล คนละสีเลยเนาะอันนี้ฝรั่งเนาะ
ครับ
อาดนี่ฝรั่งกันเนาะน้อง
ครับ
เอาจัดการน้องจัดการ กู
อันนี้เนื้อยังไง
เอาเนื้อหมูเนื้อหมู โอ้กุลุกกุลุกรวดเนี่ย
เดี๋ยวมันบกเขาเขียง
นี่ตำตากูล่ะ เอ้ยน้องอาจัดการนะครับมื้อนี้ บ่เขาเคียงมันว่าเซจัน ผมสุดกับเกียร์ญาติว่าเขาเคียง ได้การแล้วครับบาน โอ้สุดยอดเลยครับ มาเลยครับเด้อ
ไอ้วันเดี๋ยวไต่ได้น้ำดี คือบ่ไหวจะลาบ
นี่ถือหลายเถอะ
เจอ
มันเปื่อยแล้วนั่นน่ะมันจะคุกมันเปื่อยบ่แซ่บมัน โรยใส่พ่อใหญ่ๆปิ้งเลยห่วย
ถือเนี่ยบ่ถือเนี่ยติ
เงี้ย ไฟได้ที่ไปอาม อืมเดี๋ยวให้มันโอเคเลยเดี๋ยวทานถึงสั่นบ่เสียบเด้
โอ้แต่มากเลยครับ
เราที่ย่างแก้มเราไปเรื่อยๆครับผม ห่อนพ้นอะไรวะ พี่เอาดูดูเอา สีการครับ ย่างแก้ม โอ้ยผมแม่นย่างแก้มนะครับย่างตีนกับไตแก้มเรา
โอ้ยเอกกัน ไอ้ วันไหมวัน หายมันเอกมาเลยนะ เออนี่นะนี่
โอ้ไปเลย
เอาแค่เพื่อน เอก
มาเด้อครับเด้อ
เอกเออ
เอาไหมเอาไหม
รถเนี่ย
ไม่ไหม ลิ้นแม่ลิ้นแม่ นี่นี่
ไอ้
เอาบ่เนี่ยเราขาวน่ะ
ไอ้เนี่ย
เอาเบียร์บ่
ผู้ย่าง เอกนี่แม่ ขี่พระเจโรได้ไหม
จัดแม่จัดแม่เอาแม่นั่นน่ะเราขาวแม่นั่นน่ะ
ไอ้นี่แม่
ไอ้วัน
เอกที่เอางานไปเฮ็ดนี่แม่
เล็กเนียบขึ้นดิ
นี่ว่าในจอบนี่แม่ โอ้ ไหวแล้ว
จัดแม่เอาเลยเอาเลย
น้ำลายแตกเลย โอ้ในสารคามในศรีสะเกษกันน้ำก็ต้องเลย
โอ้ยอย่าเลยครับเที่ยวเตี้ยมากครับ
เตาเตาไอ้อยู่นี่วะ
อยู่นั่นตัวรอนนั่นตัวไอ้ร้อยไอ้ร้อยมันออกไปเฮ็ดพูนมันไปพากันไปเฮ็ดนั่นกับยาย เด้อครับเด้อบัดนี้เอ้ยอามไม่เอาเลยอาม
กินกับปน
อืมครับมาจังอย่างนั้น
ท่านได้ไปเก็บผักหนอกมา
โอ้ยมันก็เป็นจังซี่บัดนี้
ท่านได้ปรุงเครื่อง
เป็นมั่วๆบัดนี้ เอาครับกล้องมันเป็นจังคือมั่วๆ มาทางกระท่อมน้ำใจครับบัดนี้
มากินกระท่อมทำใจ
อันนี้แก้วปลา
โอ้ยบ่มีเงินเว้ยอัน เอ๊ะ ไปเซ็นเบียร์ให้กว่าหน้าสิ
หนึ่งเข้าบ่เนี่ย
ฮะ
หนึ่งเข้าบ่
หนึ่งข้าวค่ะ
โอ้หนึ่งเขาอยู่ครับ
บ่แม่นเอาชื่อแม่แอนละแต่บ้านตัวไปเอาแม่แอนบ่ทันมีเงินแหมพออยู่บ่ทันมา
อืมอันนี้ต้มเนื้อครับเปียอือสุดเด็ดครับ
เขาหาทุนสั่งสั่งนั่นตายเหรอแม่
เอานี่
พี่แหวน
ฟานบกกวาใส่พ่อให้มันเปื่อยครับ
พี่แหวนที่มาเนี่ย
แม่นที่สิมาตายละติ
ตายแล้ว เออ เขากำลังสิร้องเพลงเปิดคอนเสิร์ตหาเงินซอยแหม
ต้มเนื้อสูตรน้องสาวผมครับ
นี่โซนสัตว์
มีต้มเนื้อครับมุมนี่ทั้งผุ่นมีลาบไก่
ตอนนี้ลูกสาวก็เลยเป็นนั่นนั่น
มาด้วยครับเด้อ
ข่าวไอ้
อะไรเนี่ย
ไปเขียวมา
โอ้ผักครับผัก
ออกวันทองมากก็
เอ้าต้มยังไว้นั่นน่ะ
ไอ้นี่ทอดเนื้อค่ะ
ทอดเนื้อเจ้
จะชอบปวดเราเพื่อไปกัด
ทอดเนื้อ ทอดเนื้อวัวค่ะ
เอาไปกัดเขียวย้ำตามหาปวดแขวบ่มีดอกเราเขา
เอาถ้าเบื้องต้มกันครับ
จะเป้ามองไปก็บ่ทันได้เปีย
แล้ว ตักต้มดู
บาดไปทอดไอ้โอ้บาดไปทอดแล้วมีเหล่าขาว
บอก
ใส่
บ่อึด
คือแม่ล่ะ
บกกอพร้อม
รอคนป่า
เรียกยกเตาเข้าไปทางเนี้ย
เออ โอ้ยฝนตกครับ
เสียแล้ว
แป๊บเดียวฝนตก
เสียแล้ว
ยัง
เป็นมาฝนบ่ตก
ฮะ ยังก่อน
นี่คืออะไร
เฮ้ยอย่าว่าฝนตกตัวเว้ย
โดนแม่ ฝนตกอยู่บ่
ต้มเครื่องนะครับใส่เครื่องแล้ว
บ่ตินั่น
พริกแห้งบ่
ร้อยเอ็ดฝนบ่ตก
ใส่พริกแห้งครับ
ไม่ได้เสีย
ขามเปียก บาดเก็บ มากินข้าวลาบไก่เด้อ
มาแบบพี่
เนยไปหาพี่น้อยเนี่ยอยู่นู่นน่ะทับต้มนั้นอยู่
มาโอ้นอน
มันมาอย่างมันมาอ่อนเสียกันพ้นซื่อนี่บ่
วางยังไม่ยังยังมาหาผัว
ยังมาเบิ่งผัวมันนี่เป็นหยัง
เอาอย่างที่ทั้งซิมสมวะ โอ้เป็นทั้งสมทั้งหวานด้วย
กินไม่ได้ใช้หลาย
อะไร
นี่ครับเขียงครับเขียงไทยอีสานครับ
พูดพูดพูดเสียงแค่ สุกไป อามสุกไปอาม
ยังยัง
มันใหม่แล้วนั่นน่ะ อย่าให้ใหม่เด้อ
ไม่ไม่
เอาไม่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 เอาไม่ไม่ ไม่จากเพลงนะไม่จากเพลงนะ
ครับ จานมาใส่
ไม่จากเพลงด้วย พ่อครัวน้ำไม่พ่อครัวน้ำ
ไอ้พ่อครัวเลยเด้อ มันเฮ็ดบ่แล้วจะเทื่อเด้
ว้าวหน่อยข้าวไก่
มาเลยครับเด้อ
โอ้ ยนั่นแล้วสะดง พ่อครัวป้าอีหยังวะ
เอานี่ที่ย่างเนื้อครับผม
เด่นโทรศัพท์
เขาก็เฮ็ดตอนจังสั่นก็บ่แหลก
ย่างเองยาวเอง
ย่างกันล้าก็ตัดออก
ไอ้แก๊ปมึงทำเป็นไหมคอหมูย่างน่ะ
เอายังไง
ไม่เป็นพี่สิพี่มาทำสิปัจจุบัน
แมน เอาโหลดได้ นี่ละแผ่นใหญ่ๆไปเลย
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆย่างเบิดนั่นบ่ต้องใส่
นั่นดีเอา
นี่แหละแผ่นอย่างนี้เลยนะ
ที่เจ้า ตาเจ้า
อายุ
อายุ
ย่างวันนี้เหรอเสีย
ตาคุณ
ลวงก้อนติดมันลง
โอ้โห โอ้จัดครับ แห้งแห้ง
นี่เป็นหัวได้ไหน
แห้งครับเอ็มร้อยขวดเดียวนึงไหม อืม
ตาบอกเขาเรียกตาบอกไปตาบอกนี่
มาเร็วเถอะ
เอาไหมเอาไหม บ่บ่แม่น ไม่ใช่แพ้มันแห้งโพด ต้องขวดน้อยเอ็มร้อยอ่ะ
ตอน
อันนี้เขาที่หมักสูตรป่ะ
แมนครับ
สูตรใดครับ
มันมีเลย
กินเดียวผสมเนปาลครับมือนี่
เขาเจ้ากิน เออ
สูตรสุรินทร์ร้อยเอ็ด
เอากินดีๆเลยหมูผมก็กิน
ฮะ
สุรินทร์เอ็ดคือสูตรสุรินทร์
มาเอส
หมูของผมเนี่ยบนหมูผม
เออ
กาฬสินธุ์สุรินทร์ครับสูตรย่างหมูมือนี่จะลาบไก่สูตรกาฬสินธุ์
งัว ครับบัน
มักสูตรเขมรเลย
โอ้เนี่ยแนวกัน
หมู
ครับเน้น
ข้าวหัว
เออเพราะว่า
ผักเขาได้ผักอีหยังเนี่ย
มันยังไข่เก่าๆอยู่นี่
เขาได้ผักอีหยังแน่นผักกระถินครับอีหยังของมิก
หลังคาหัวเด้อ
โอ้ ย
นี่หน้าน้องเม็กเนี่ย
ฝนตกครับมันเก็บผักก็ได้เร็วครับผม
กระมังมาเลย
เนี่ยมันใหม่แล้ว
กระมังไงเด้อ
ไปแห้งโพด
โต้บัด
ไม่น้ำอะไรหรอ
โอ้ยยังน้ำมัน
จะได้กันมีสองมือนี้จะได้กันมีสองมือนี้
อีหยังสองน้ำบ่
น้ำไหลแล้ว
เริ่มเติมเสบียงไว้ก่อนครับเบอร์อื่นเขาบ่ขายด้วยครับเนี่ย เบอร์อื่นเป็นวันอหยังก็วันอาสา
วันอาสาฬหะ
ครับแล้วก็วันเขาพรรษา
ความสำคัญว่า
วันพาใหญ่นั้นวันพาใหญ่
ครับ นี่เตาถ่านครับต้องนี่ครับต้องใบเตาถ่านครับมันจังแน่นอน อืม ทั้งอย่างทั้งกินดีเดี๋ยวเบิร์ดเราจีนเนี่ย ไตกับตูดมันให้พี่นะ ยาได้อามมึงอ่ะ
เอาไว้ผู้เฒ่าเด้อ
ไอ้ตูดวะ
อามกิน
เตะมึง มันสุกไปนี่
มันเป็นไก่ดำตัวพี่ตอนนี้
มันสุกไป
โอ้ยเป็นไก่ดำพี่
มันสุกไป
ฝามันดำฝามัน
เหรออืม อ่าหาในตัว เอา
โอ้โหไซโย
อืมใหม่ก้อนเนี่ย มาครับเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เตรียมย่างครับเดี๋ยวหมัก
ครับ
นี่โอเคแล้วเนี่ยไก่ห้องล้วนอย่างเดียวมั้ง
น้ำมันพืชขวดน้อย
เออลืมผมลืมออกข้างนอกที่ไข่ข้างนอก
อ๋ออ๋อเนี่ย ถุงนี่อย่างเมื่อเงิน
ใส่ โอ้อันนี้ถุงไซโย
อืม
ว่าอยากพากเลย เป็นแด
เจ็ดหน่อย
ยังอ่ะ
กระเพาะปลา
ครับได้ถุงหน่อยจริงๆครับ
รอบปลานี่
เลี้ยงกันดีป่ะครับ
นี่ต้องกินแล้วนี่กระเพาะปลาเนี่ยกระเพาะปลาอะไร
โปรโมทได้ก็ได้ครับถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ก็มาเขาเจ้าก็ขยันกันเอาขี้ออกเลย
ได้ปิ้งปิ้งปิ้ง
อันนี้มันยังไม่ปิ้งยัง
ยัง
ลืมมาช้อนมาครับ
ทำไมเราเข้าปาก
อะไร ตำตำเครื่องยัง
ยังเลยครับแกะกระเทียมก่อน
อืม เอา แกงพดอ่ะ
โอ้
อืมบ่หักบ่ไห้ โอ้แกงหน่อไม้มาก่อนแล้วครับ แกงหน่อไม้ฝีมือ แม่น้องเตย
กระเพาะปลาไหม
พอปลา
ต้องใส่หนังวัวมันคือกระเพาะปลาเลย
โอ้
กระเพาะกระเพาะปลาน้ำเขียว
เดี๋ยวจะปิ้งเขียดพร้อมครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดมาเป็นแพ็กเกจจังซี่เลยแม่นบ่
จิปิ้งเอาบ่ครับ
หวาน
บ่ทอดบ่
ที่ทอดดิ
เอาทอดครับพี่
ทอดดีกว่าไอ้ว่าปิ้งกินยากแท้ๆนั่นมันสุกแล้วเด้ล่ะ
แค่เก็บถุงละยี่สิบบาท
โอ้เฮ็ดดีครับเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดอีโมหน่อยโตซ้ำกันเบิดเลย อื้อได้การ แซ่บบ่แซ่บบ่
คือเป็นตะฮ้อนแท้
แซ่บบ่
ลงจากเตา
แซ่บบ่ ไม่กินดู โอ้ยเนาะเอาเรามาดูเร็วๆเป็นเด โอ้ยอายหวนๆอยู่ครับ
เป็นแดฮ้อนเดียว
ใส่ผงชูรสจัก
ไม่มันมัวว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปเห็นไปเห็นไปเห็น
ผงชูรสจักหน่อย
โอ้มันมัวมัวครับเดี๋ยวมันปรับเสียงครับ
นึกว่าใส่ลำไย
ซะมัวมัว
ฮะมันปรับเสียงบ่ได้มันนึง
เกี่ยวเราเด้อ
โอ้มัวเสียง
ไอ้เดี๋ยวจะลิ้นให้
ใส่เกลือจักหน่อย
โอ้โทรศัพท์ผมเป็นอย่างนอกคือมัวมัวครับ
มันแต่นาตัวนาปัดเป็นกล้อง
บ่บ่แม่นบ่แม่นมันปรับแสงอยู่ครับปรับแสงอยู่ครับโอ้ขอโทษหลายๆนะครับมันมัว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เอาเดียว
อืมตอนนี้เซามัวอยู่ บ่จับ
มันมัวสิ
ถือไอโฟนจะไปถ่าย
บ่จับ แม่น
ไปใช่
ไอหมอไอหมอ
บ่เกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยวโพด
คนต้มยังไงนะ ต้มปลา
เอาหัวปลาไว้แค่แค่เด้อ
ยัง มันคือต้มหัวปลามั้ง
อืมครับ
ตับใจ
ครับชัดไปครับอ๋อเดี๋ยวครับ ปรับอยู่ครับอืม เป็นยังไง
สำนั่นแหละ
ก็แต่ว่าเสียโทษตามแม่ได้จ้า
เอาพอใส่ก็เกลือมันใส่
โอ้ยใหญ่มันโทรมาโทรหามันเนี่ย ข่อยถ่ายวิดีโออยู่รับบ่ได้
บอกมาหอดค่อยมาคุยกันอีก
โทรหาเลยนะถามว่ามันเลย
มันโทรมาหาข่อยอยู่
ต้องกดวางไป
โอ้โทรศัพท์ม้วนปรับแสงเลยครับ น้องคนนี้เปิดเบียร์เบิ้งครับ ไม่ต้องจับครับปล่อยได้ครับปล่อยได้
เอาอันเบ้ากับเอกนี่
โอ้ของผมม้วนครับท่านได้ปรับแสงอะไร
เปิดดาว
ไอ้ถ่ายวิดีโออยู่
ผู้ใดกินเหล้าเมื่อคืนผู้ใดเอา
ฮัลโหล
เปิดโซดา
ครับผม
บักมือแม่กินนั่นแหละ
มาจังใด
บักหมด ปลายสอนของน้องปลายทั้งปลายทั้งเลยแต่ไม่น้องบอกมาสองครั้งตัวของเรา
บางคนกับเจ้าอ่อน
ครับครับ
มันเมื่อเจ้าเกิดเป็นว่า
บอกกับเจ้าไม่ตะเกียบอันเดียวที่
ปกติว่าเห็นใครเกิดนี่มันเห็นว่าเอาสอนเปิดให้เขาอยู่นี่มันขอเอาสอน
อ๋อครับผม ได้ครับ
ข่อยได้เอาขิม มันสดแกงแล้วแซ่บ
ครับเออมันแล้วบ่ล่ะเพื่อน ครับ อืม อ่า เออ เออไปได้สอบไปได้สอบโอเค เออเอาคนไฟวะ
ไปกับพระเจ้าอยู่แล้ว
เนาะมันเนี่ยที่เอาคนไฟบ่ล่ะ
เปิดเนื้อเยอะแยะ เขาจะไปกินต้มไก่ต้มเนื้อ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนสอบเดี๋ยวเบิ่งก่อนที่เอาผู้ใดไป
ค่อยอุ่นนี่
น้าอูเดี๋ยวโอ้ยน้าอูเรียนนี่ กล่องผมทุกบริษัทเนาะครับบาทขอโทษขออภัยหลายๆครับเดี๋ยว อืม
เอาลงนี่หนูแน่กันแล้วไป
เออโอเคโอเคเดี๋ยว เออ เดี๋ยวเพื่อนเศร้าเพื่อนเศร้าว่ากัน เพื่อนเพื่อน ครับครับครับ โอ้ยกล่องผมมาชัดครับ
แกจะได้กินไป
ปรับจังเลยก็ได้ครับเนี่ย นะครับเดี๋ยว ต้มเนื้อครับ
ปรุงต้มเนื้อเหรอเนี่ย
อืมมาตามมึงดูนี่ ปิ้งไหน เปียไปครับ
ใส่บะหมี่หน่อยเลย
โอ้โหหอน
อย่ามึงดู
นะสียำใช่
เปียไปครับ
หอนนะยาย
อืม
ได้แล้วได้แล้วเอาเลย
แก้วอยู่ไหน
เห็นเขียวผัวก่อน
น้องนอนเมาอยู่
ต้มเนี่ยใส่เขียวผัวข้างเงาสั่นวะ
นี่มันเที่ยวเห็นยังงูยางมันดิ
อืมเอาเบล
เปลี่ยนไป
เหนื่อยไหมครับ
เปลี่ยน
พอแล้ว
เปลี่ยนแล้วถึงยก
เขาเรียกคนนี้ว่า
เปลี่ยนแล้วถึงยกไปตำมาหุ้งพุ่นถึงไปตำหุ้งออกมาจะได้ยกไปกินพุ่น
ต้องไปกินแต่
ยกไปกินพุ่นละ
แล้วก็ไปกินนี่
ไม่ได้กินน้
ตักไปตัวเดี๋ยวกับเด้อ
ำโอ้ฟ้าหมอไปเสียไม่ได้เมาอ่ะหาฟ้าหมอไม่เห็น
โอ้
ไม่ได้เมาจะหาฟ้าหมอไม่เห็น
ชนแก้ว ชนะ
โอ้กินเบียร์
โมแมน
เออ
อืม
ซุปเปอร์ครับซุปเปอร์ซุปเปอร์พัน
ผสมไก่บ้านเอาลงหมอนะครับมัน
ผสมบ้านบ้าน
กำลังติดต่อของนั่นอยู่
แล้วเขาจะล้วนใส่ล้วนเตาแก๊สด้วยกันนี่บอกว่า
นะครับ
ล้วนล้วนเตาถ่านนี่บอก
มันจีร่วน
ล้วนเตาถ่านนี่ล่ะ
ไปไปไปซอยอย่างเนี้ย
บางโรงงานก็เป็นบางโรงงานก็เป็น
ไว้แอนเด้อ
ผู้ใด
เจ้าผู้สาขาแต่ละคน
มาครับ
ผู้ใดมึงนี่ไปยกเดี๋ยว
ตัวมีเงินอยู่
ฮะ
มีเงินอยู่บ่
มีอยู่
โอ้โหคือเห็นแรงที่นี่เออ
เอามาเดียเอามาเดียจังหวัดนะ
ก็ไม่เห็นเลยคือจันไม่อำ
เนี่ยมักไปบ่อย
โอ้ไม่เห็นตัวนี้
อามซี่เอาเอาขี้เท่าอ่ะเท่าอ่ะให้ก่อนสิ
เอาอย่างไหนที่เท่ามันไม่พอแล้ว
โอ้ย
หมดแล้ว
นะ
อันที่ลอง
ขี้เท่าอ่ะ
เต้น่ะไตเขาอยู่ไหนไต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 
นั่นละนั่นละ
ครับครับ
ไปทำเพลงคนเฒ่าเป็นขี่มาทำไง
กับเด้อ
ไปโหลดลูกพี่
นี่ยังเนี่ยอาดนี่ยังอาดยังกิบเนี่ย อามพี่กิบน้ำแข็ง
ไปโหลดลูกพี่ ไปเลยลูกพี่ แต่บอสขี่คุยแล้วไง
ผู้ใดอะ
มีท่านกอม
โอ้นี่นี่ทานกล่อม
บอสกี่โมง
เออ
บอสโมงมาแล้วเลยเฮ้ยบอสคือผมไม่โมงเฮ้ย
มันแห้งหมดครับผมเปลี่ยนแนวแล้วครับ
มันไปรอดกับนุ่มเนี่ย
นี่บ่ไหวแล้ว
ที่เขาไปในเมืองคนตาบอดมันที่เขาไปในเมืองย่ายน่ะมันท่วง
คนเรามา
บอสไปใส่บอสไปใส่กูสั่ง เขาว่าผู้สาวในเมืองไรนะครับผู้สาวสะกอนดอกเลยว่าปลาผู้เดียวเห็นบอกกันเลย
เอาก็เอาเรามาเลย
เดี๋ยวรอรถสองแถวเลย
ขารถสองแถวก็ไปถ่ายอยู่ห้าหัว
น้องอาร์มจัดให้ครับบ้าน
ให้อยู่
เอาน้องอาร์มจัดให้ครับเสียบเลยครับ
ไอ้โน่นั่ง นั่งบดิน
เอาไม่ไหม้นะ
ถ้านั่งดิ้นนะเรียบร้อย
ชิ้นใหญ่ครับ
โอ้เอาไม่ไหม้นะ
เอาไม่ไหม้นะ เอาแบบไม่ไหม้นะอามซี่
พี่ไม่เป็นไรพี่หมูหมูดำพี่หมูดำ
เออตำกระเทียมใส่อย่างอีก
ลาบครับ
หมูป่าเลย หมู
ตำโดนหลับ
ตอนนั้นแหละเห็นมันมันหอม
อามซี่มึงพลิกดูดูเอา
วางวางเลย
เย็นๆเนี่ยเย็นแห้งเลย
เอาคุณแล้วต้องลองกันละ มันที่เฮีย
เอาอยู่วะ
เอาใกล้ๆไปแล้วได้ตัดกินเออต้มเนื้อ
นี่คือกันเลยห่อน
โอ้ได้การครับ เลยครับเด้อบาย นี่ตักต้มเนื้อมาเอาตัวตักมันเลยหัว
เอามาใส่
อันนี้ก็คักเพื่อนเด้อครับเด้อปิ้งเขียด
โอ้ยครับครับอันนี้ปิ้งเขียด
เอาสีชมพูเลย
ทอดเขียดทอดเขียด
ทอดเขียดทอดเขียด
ใช้โยใช้โย
เอาช่วงนี้ที่สามสิบนาทีแล้วครับเดี๋ยวผม
เอาเด้อครับ เอาเด้อครับเด้อบัดนี้นะผู้ใดหิวข้าวกับปั้นข้าวเหนียวขึ้นบัดที่นี่
พักไว้ก่อน
เออ
ปั้นขึ้นปั้นขึ้นเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่
ปันยังไงครับปันยังไง
ปั้นใหญ่ๆปั้นไว้ปั้นไว้ล่อไว้
เจ้าปลาร้าอยู่ไหนมัน
ล่อไว้ล่อไว้ล่อ
เจ้าปลาแดก